นกจ๋า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าค่อยเหงาเพียงใด นกจ๋าเจ้าคงสุขใจ รู้บ้างไหมค่อยเหงาเศร้าสวง นก อย่ามาเย้ยจะมีคู่ควง เขาจากไปอยู่ไกลนักลวงดวงใจค่อยล้นติดห่วงเปลี่ยนคู่ควงนี้ไกลไม่คืน ป้อนเหยื่อยอกเย้ายวกอัง แต่ที่จริงแล้วป้อแหลขึ้นอยู่เวทีดอกนะครับ ป้อนเหยื่อยอกเย้ายวกอังอตัวฉันยิ่งตรงคงคืน ขอเพียงใจเจ้าเสียงหวานทุกคืนวันเจ้าคงจะชื่นแต่คอยกลับเหงาทุกคืนอยากจะชื่นดังนกน้อยเดือนเพ็ญอำนวยพรโอ้ยตกใจในวันแบ่งพัน <laughs> โอ้ยคือหลายแถพี่น้องดงวิทย์เท่านะฮะ วันนี้นะครับนำน้องๆแดนเซอร์ครับบ่แม่นจากดงวิทย์เท่านั้นครับมาสวยการสวยงานจากโรงเรียนบ้านดงวัฒนานะครับ2คน จากดงวิทย์ก็มีนะฮะ2ท่าน1 2นะฮะแล้วก็จาก บีเทคก็มี1นะฮะวันนี้ไม่ได้มาร่วมสานฝันแค่โรงเรียนเดียวครับแต่ว่าวัดเฮ้าเป็นอำเภอบ้านดุงน้ำกันซอยทรงน้องๆน้ำกันเพื่อสู้นะฮะถึงฝันเส้นชัยในวันข้างหน้าครับเอาสวดๆให้กับวงโยธวาทิตบ้านดุงวิทยาหน่อยครับได้ยินข่าวว่าสิไปเอาที่หนึ่งระดับประเทศมานะฮะสีได้บ่เนาะจังใดกับพี่น้อยพี่น้องนะครับซอยทรงนะเด้อสงสัยถือสร้างแห้งไปโพดว่ามันคือเป็นเซ่
ยังเพลินตา ที่เราศึกษาวิชามากมายศึกษาเรียงรายร่มเย็นมานี้ไม่นายจงคงวิวคลายคลายแดนที่มา เราเคยชี้ชวนชมสวนทองกวาวสอบดอกพราวพาใจเซ็มซ่า เมื่อได้ดอกหล่นร่วงดินใครทำไทยบ้านรุ่นที่แล้วนานต้องจดจำ กราบลาองค์แล้วเมื่อมาเรียนแล้วเราเข้าเรียนภาคเพียรศึกษา คุณครูพร่ำสอนความรู้วิชาสวยงามเกินตาสวนสามสถาบัน ตามคุณจะรุ่งบ้านดุงวิทยา อยู่ร่วมกันมาอุตสาห์มุ่งมั่น ชมความม่วนตรึงอุราไม่ลาไม่หวันนี่คือสถาบันบ้านดุงวิทยา